คุยเพลินเมืองไทย
และช่วงนี้รุ่นใหญ่ชวนชิมค่ะคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคย ร้านที่เป็นตำนานในอดีต ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ยังอร่อยอร่อยและอยู่ในใจคุณผู้ชมตลอดเวลาวันนี้เราไปตามมาถึงที่เลย ข้าวมันไก่เบตง
แต่รายการนี้ชอบจะมีบุญสัมพันธ์กับอาหารไหหลำ
นี่
ข้าวมันไก่เป็นอาหารไหหลำแต่ก็ไม่รู้นะว่าเจ้าของเป็นไหหลำหรือเปล่า
แต่อันนี้ข้าวมันไก่โอเคเบตงเดี๋ยวต้องถามทำไมโอเคโผล่มาจากไหน คุณลุนปีหัตถยาพิชาติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อก็แปลก
พี่ลุนปีฮะสวัสดีครับ
ลุนปี
ตกลง
แปลว่าอะไรอ่ะ
คุณลุนปีเนี่ยชื่อ
ไม่มีคำแปลครับเป็นชื่อเรียก
มานานยังคะหรือเพิ่งเปลี่ยน
มานานแล้วครับตั้งแต่อาจารย์เป็นคุณครูคนแรกของผมคือเป็นครูอิสลาม
อ๋อ
ครูยะโกะ เป็นครูที่ให้ผมรู้ภาษากอไก่ขอไข่ก่อนแล้วเป็นคำทับศัพท์
ของยาวีภาษายาวี
ยาวีครับ
ภาษายาวี
ปีภาษาทับภาษาจีนครับคุณพ่อตั้งให้ หลงปี
อ๋อหลงปี
ครับผมคุณครูเลยตั้งให้ไม่รู้ตั้งมันไงเป็นลุนปีผมว่ามันก็แปลกดีนะครับ
แปลกดีครับ
แล้วพูดยาวีได้ไหมฮะ
พูดได้ครับ
อ๋อเก่ง
มากันนะสิ
มากันนะสิกะเจะบุเลบุเล กะเจะบุเลพูดมากๆ
งั้นแสดงว่าข้าวมันไก่เบตงมันก็พื้นฐานเดิมมาจากเบตง
จริงๆ
คนเบตงจริงๆ
คนเบตงจริงๆแล้วก็เป็นไหหลำหรือเปล่า
ผมเป็นคนแคะ
ฮักกาฮักกา
ผมบอกแล้วแคะ
ฮักกาเง
แคะเขาก็ทำไก่
แต่อาหารเนี่ยเป็น ไหหลำ
อาหารเบตงสูตรนี้จริงๆมาจากปีนัง
แคะ
ปีนังของคนไหหลำ
จีนแคะ
ฮกเกี้ยนครับ
ฮกเกี้ยนฮกเกี้ยน
แล้วยังไงฮะมันมีที่มาประวัติเป็นไงเล่าให้ฟังถึง
ก็
ข้าวมันไก่โอเคเบตง
ผมเป็นเด็ก ชาวสวนยาง
เกิดที่นั่นโตที่นั่น
โตที่นั่นครับผมโตที่นั่นก็มีแฟนที่นั่นครับ ก็คือว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดีเนาะตัดยาง ยางราคามันก็ไม่ดีนะมัน ไม่พอกินน่ะเพราะว่า
ต้องทำอาชีพเสริมเกษตรกรต้องมีอาชีพเสริม
ต้องมีอาชีพเสริมครับมาขายเป็นพ่อค้าดีกว่ายังไงก็
ครับ
ทำอะไรก็เป็นนายของเราเองนะครับทำอะไรดีว่า เพื่อนผมก็ชวนมาอยู่หาดใหญ่พักหนึ่ง มาขายข้าวมันไก่ก็เราก็ทำไม่เป็นนะครับ
อ๋อจากเดิมไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลยก็เป็นชาวสวนยางยางพารานะครับไม่เป็นเลยก็มาถึงเราไปเรียนที่ปีนังดีกว่า มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อฮิปปี้ นะชื่อเล่นนะครับฮิปปี้เขาจะเราไปเรียนสูตรจากเขามาขอสูตรเข้ามา
สูตรข้าวมันไก่
ครับผมสูตรข้าวมันไก่มาแล้วก็มาปรับให้เข้ากับ รสชาติที่คนไทยนิยมชอบคนไทย
ปรับเข้าลิ้นคนไทย
ปรับเข้าลิ้นคนไทยคือเผ็ดแบบคนไทย
น้ำจิ้มมาปรับเพื่อให้เข้ากับปากคนไทยได้เป็นรสชาติแต่ไก่เนี่ยมันปรับยังไงมันมาจากไหน
ไก่มาจากไหน
ไก่นี่เป็นความพิเศษของเบตง
โอเคเบตง
ไก่เบตงเป็นไก่พันธุ์พิเศษ
ครับ
ที่ว่าดังระดับประเทศจริงๆ
พันธุ์พื้นเมือง
พันธุ์พื้นเมืองเบตงที่ ชาวเบตงรุ่นก่อนที่หนีสงครามช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับเข้ามาจากมาเลเซียอุ้มไก่นี่มา
คนจีน
คนจีนครับ
คนจีนอุ้มมา
อุ้มไก่มาเพื่อ เพื่อความปลอดภัยในการหนีสงครามว่าเราต้องมีอาหารทาน
อ๋อมันหลบในหุบเขา
มาเลยเหรอ
มันหลบในหุบเขา
เขาก็จำเป็นต้องเลี้ยงเพื่อ การมีอาหารที่ดี
ความอยู่รอดด้วย
จริงๆแล้วก็คือเป็นพันธุ์มาเลเซีย เอามาจาก
ไม่ใช่
อันนี้มาจากจีนแดงนะครับมาจากจีนแดง
จากไหหลำมา
เขาเรียก คนเบตงบอกว่าหอลั่นไก่
หอลั่นไก่
ที่จริงมันมาจาก
ไก่ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์กับโอ้เป็น
ครับ
ไก่ฮอลแลนด์
ไก่เนี่ย ก่อนที่จะพูดว่าไก่เบตงเนี่ยเขาคือสองสายพันธุ์
ครับ
หนึ่ง ผมจะพูดภาษาฝรั่งแบบคนไทยพูดก่อนไก่โรส
ไก่โรสไก่โรส
สีขาว
สีขาว
หน้าแดงหงอนแดง อีกไก่หนึ่งสีน้ำตาลเขาเรียกว่า Leghorn ภาษาคนไทย Leghorn Leghorn กับไก่โรสโรสโรส
รู้อันนี้รู้
อันนี้จะออกเป็นสีน้ำตาลขนน้อยขนจะหลุดหลุดหลุดแต่ตัวอ้วนใหญ่
ขนกลับมันก็มีนะ
ขนกลับก็มีก็แล้วนะไก่โรสไก่ Leghorn เนี่ยแม่เลี้ยงไว้เพื่อกินไข่เพราะว่าไก่ฝรั่งไข่ใหญ่ ไก่ตะเภาไก่อูเราไข่เล็กแล้วเราจะไม่นิยมกินเพราะเป็นไก่ดำเราจะไม่นิยมกินเพื่อจะเลี้ยงไว้เพื่อไปชนหรือไปทำพันธุ์ไก่ไทยแล้วเราจะเลี้ยงไก่นอกเพื่อกินเนื้อกินไข่เพราะฟองเขาใหญ่เพราะงั้นพอมาโตพูดให้ชัดๆก็คือไก่โรส โรสจะเป็นสีขาวมันจะสวยเป็นดอกกุหลาบหรือเอาไว้เพื่อย่าง เอาไป roast อันนี้ Leghorn นี่จริง ๆ แล้วคือ
ผู้รู้จริงผู้รู้จริง
จริง ๆ แล้วคือไก่ Red Horn
ครับผม
สีแดง
มันจะหงอนใหญ่กว่าเขา แล้วสีแดงก็คือ horn มันเนี่ยเหมือนกับเขาอ่ะก็คือเรียก Red Horn เพราะว่าเอกลักษณ์เห็นแต่ไกลก็รู้เลยขนกลับบ้างขนหลุดอะไรไม่สวย แต่เนื้อเยอะอ้วนไข่ฟองใหญ่เอาไว้กินและเนื้อก็เอามาต้ม ทำแกงกะหรี่ที่โรที่นึง
พี่หอลั่นไก่
หอลั่นไก่มัน คุยความพิเศษ
ฮอลแลนด์
น้ำมันมันน้อยไก่นี่นะ
ไข่นี่ไม่ค่อย
หนังมันกรอบ
หนังกรอบ
มันน้อย
ไม่
ลอง
แต่ทำไมรู้ไหมฮะสิ่งที่สังเกตเราเห็นข้าวมันไก่จะขาวซีดหมดเลยแต่อันนี้เขาออกเหลืองเหลือง
ไม่ตรง
อันนี้ธรรมชาติเขาเลย
แล้วเวลาเรามาเลี้ยงยังไงเลี้ยงในอพาร์ตเมนต์
No
เลี้ยงในแบบ
ไม่ใช่เลี้ยงธรรมชาติ
เลี้ยงไหนอ่ะ
เลี้ยงในสวนยางเช้ามาเราก็ให้กินอาหารโดยเฉพาะเป็นลำคลุกข้าวที่เหลือนั่นแหละลำคลุกข้าวที่เหลือเป็นข้าวโพดอะไรมั่ง
ลำข้าวเปลือกนะแล้วก็
กินเสร็จ ปล่อยมันวิ่งตามสวนยางมันก็จับแมลงเอยอะไรเอยคุยเขี่ยกินอะไร
ปลวกลังปลวกชอบเลย
เจอมันชอบ
แล้วตอนกลางคืนก็เชือด
เฮ้ย
ยัง
อ้าวเหรอนึกว่าเชือดทำข้าวมันไก่ไง
คนสวนยางไม่ได้กินไก่ทุกวัน กินเฉพาะเทศกาลนะครับ ก่อนกิน ไก่ที่มันเลี้ยงเกินนะสัก6 เดือนนี้เขาจะตอนยิ้มไก่
ยิ้มไก่
ตอนเนี้ยเขาจะมีเหมือนถ่านไฟแช็กแล้วก็มีตัวสลิงเป็นแบบเงินแล้วกดที่หัวยิงกึกเข้าไปอยู่ที่หัว
แล้วทำไม
ไม่ใช่ไม่ตอนอย่างนั้นครับ
ไม่สมัยผม มันทำให้มันลืมประสาทมันเสียมันก็จะลืมผสมพันธุ์จะอะไรทำให้มัน
ครับผม
ทำให้
อ๋อเหรออ้าวแล้วสมัยคุณลุนปีทำไง
มันลืม
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนนี่สมัยผมสมัยนี้ผมทำงั้นนะไก่ที่จะตอน
อ๋อไม่เคยเห็น
ฟังพี่เขาก่อน
ยิงเข้าไปที่สมองแล้วมันจะความจำเสื่อม
ครับผม ครับผม
มันจะไม่คิดเรื่องเซ็กเรื่องอะไรอีกเลย
มันเดินไปไหนแล้วมันเดินก็เดินมัน
มันก็จะกินของมันอยู่ตลอด
จริงเหรอ
ครับผม
มันจะกินมันทำให้มันอ้วนอ้วนแล้วก็ปลาตัวผู้มาผสมเนี่ยมันก็ไม่ติดเพราะมันจะไข่อยู่เสมอไง ถ้าหากว่าเป็นไก่ไก่ก็อยู่สายพันธุ์นกเนี่ยพอไข่มากไม่เกิน12ฟองหรอกนั่นคือมากที่สุดแล้วเก่งที่สุด15ฟองเต็มที่
แล้วตอนมันทำไมอ่ะ
ต่อไม่เอามันไข่มันเยอะๆไง
ของคุณลุนปีเป็นไงคะ
มาทำยังไง
ครับผมเขามีหมอตอนไก่เฉพาะนะครับ
อื
เขาเวลาใกล้เทศกาลตรุษจีนเงี้ยเขาก่อน3
ม
เดือนเขาจะมาตามบ้านแล้วเอาตอนไก่
อันนี้มาล้วงก้นละ จะล้วง
เขา
ไม่
ก้นละ
ทำยังไงเขาทำ
เขาผ่าข้างครับเขาผ่าข้างนี้
ผ่าสีข้างเนี่ย
แล้วเอาไข่ ตอนตัวผู้นะครับ
ดึงออกมา
เอาตอนตะโก้
ดึงออกมาสองไข่แล้วเขาก็เย็บเขา
อุ้ยตาย ทำเหมือนคนเนาะ
ถ้าแกดึง
เย็บเสร็จเขาเอาขนไก่ไปไว้ไก่ก็ไม่เป็นไรนะดีนะ
เขาก็วิ่งต่อเขาก็วิ่งต่อ
เย็บสักนิดหนึ่งก็ไปวิ่งต่อ
กระพือได้
ก็มันก็วิ่งได้มันก็น่าแข็ง
ไม่เป็นไรไม่
เดี๋ยวก่อน
แรง
เป็นไร
แล้วมันเกี่ยวกับข้าวมันไก่เบตง
อย่างน้อยต้อง3 เดือนนะครับ
3 เดือนใช่ไหมแล้วเสร็จ
เกี่ยวกับข้าวมันไก่เบตงไง
แล้วทุกวันนี้เนี่ยไก่ตอนไหมฮะไก่ที่ขายอยู่เนี่ย
มันเกี่ยวไง
ครับไก่นี่ไม่ตอนนะฮะ
ตอนไหมครับ เอาไก่นี้ไม่ตอน
ครับผมไม่ตอนเพราะไม่มันเราไม่ต้องการความมันมาก
ไก่บ้านเลยไก่บ้านเลย ไม่ต้อง
แล้ว
เพราะคนกรุงเทพ
ทำให้อ้วน
ตอนนี้ของคุณลุนปีมีฟาร์มเองหรือเปล่า
ครับผม
ก็นี่ไงที่ทำเนี่ยปล่อยลงสวน
ที่เบตง
มัน
ยางไง
มีโรงเชือดเฉพาะและฟาร์มเฉพาะครับเดี๋ยวนี้มหาลัยเกษตรเขาเลี้ยงอยู่
เราก็สั่งจากที่นั่นเลย
ครับผมเราสั่งเขาได้ครับ
ก็นี่แหละไก่สายพันธุ์นอก
ร้านแรกของคุณลุนปีอยู่ที่ไหน
ครับผม ร้านแรกผมอยู่หัดใหญ่
อยู่ที่หาดใหญ่แล้วต่อ
แล้วก็
หัดใหญ่
มาทำไมก็มาอยู่ในนี้
มา หัดใหญ่มัน ไม่ใช่ร้านเราเขาเอาร้านคืนเงี้ยผมก็ต้องอพยพ
ค่ะ
มาอยู่สาทรครับเส้นหลุย 3ครับ
สาทร โอ้โหไม่ธรรมดานะกี่
เส้นหลุยซอย 3
ถึงซอย 3
ปีละเซนหลุยสาม
ผมอยู่ที่เส้นหลุย3 31 ปีแล้วครับที่ขายข้าวมันไก่
ก็เป็นข้าวมันไก่โอเคเบตง
เบตงโอเคเบตงนี่ครับผม
โอเคเบตง
แล้วเบตงกี่ปีไอ้มันอยู่ที่หาดใหญ่กี่ปี
อยู่ที่ใหญ่5 ปีครับ
อ๋อ5 ปี
แต่ที่นี่30 กว่าปี
เสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์รวด
เลย 30ก็ตำนานแล้ว
เป็นคนเรื่องมากเวลาไปกินข้าวมันไก่ที่ไหนนะพอกินเข้าไปปุ๊บเนื้อเยะอันนี้ไก่อพาร์ตเมนต์
ครับผม ครับผม ครับ
อ่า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 
เนาะไม่เอาไม่กิน
อ๋อที่เขาพูดว่าเลี้ยงอพาร์ตเมนต์เลี้ยงคอนโดเป็นอย่างนั้น
อ่าอ่าอ่า
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมากินของคุณลุนปี
ครับผม
เหนียวแน่น
อ่า
ภาษากวางตุ้งและเจ้าตีไก่เป็นไก่วิ่งดิน
โอ้ ครับผม
อ๋อวิ่งดินมันจะแข็งแรงมันเหมือน
เป็นไก่วิ่งดิน
ครับผม
คนแหละ
ครับ
คนต้องออกกำลัง
พอเสร็จแล้วเนี่ยนะอาจารย์เลือกกับคุณลุน
ครับผม
ไหนลอ
ปีก็เลยเป็นแฟนกันเลย
งสิ
เป็นคุณตั๊กครับ
ผูกกันมาหลายปีแล้ว
อ๋ออ๋ออาจารย์วิโรจน์ไปมาแล้วเหรอ
ครับผม คุณอาจารย์วิโรจน์ทานผมมาหลายปีแล้วครับ
หลายปี
อ๋อ
หลายปีแล้วครับ
แล้ว
อ๋อ น้ำจิ้มเป็นไงคะเราใช้อะไรบ้าง
ลองชิมน้ำจิ้มมี ขิงมีพริก มีเต้าเจี้ยวครับ
ขิงพริก เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวซีอิ๊วหวาน
ค่ะ
ซีอิ๊วหวานแล้วก็น้ำส้มสายชูกันนะครับต้องน้ำส้มสายชูกันอย่าเอา
ซีอิ๊วหวานต้องมี ค่ะ
นั่น
อย่าเอา
น้ำส้มที่ว่าเขาทำไม่ดี
ไม่ใช่ มาหัวเชื้อประดิษฐ์อะไรไม่ดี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 
หัวเชื้อประดิษฐ์ไม่ดีครับ ครับผมแล้วก็กระเทียมดองครับ
แล้ว ครับผม
ใส่กระเทียมดองด้วยฮะในนี้
ใช่กระเทียมดองด้วยครับ
ข้าวเนี่ยหุงยังไงขอบอก
ข้าว
ร้านนี้นอกจากไก่อร่อยแล้ว
ทุกอย่างนี่มันง่ายแต่จะหุงข้าวให้มันเป็นข้าวมันเนี่ยมัน
ข้าวหอมมาก
หุงข้าวนี่เป็น
ยาก
ยากมาก
เคล็ดลับเลยนะครับเพราะว่าข้าวนี้ต้องหุงจากน้ำมันไก่และน้ำซุปไก่
ชิมก่อน
เห็นมา
นะครับ
เห็นมา
อืม
อ้าวบอกได้ไหมเนี่ย
กระเทียมต้องเป็นกระเทียมไทย
อันนี้เป็นเคล็ดลับของครอบครัวไหม
บอกได้ ไม่เป็น
เริ่มต้น
ผมยินดีให้วิชาแก่ทุกท่าน
เราต้มไก่ก่อน
ครับผม
แล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาหุงข้าว
เอาน้ำมันมา
น้ำจากไก่เราเอาไก่ขึ้นมาเอาน้ำจากไก่เนี่ยมาหุงข้าว
มาหุงข้าว
ครับผม
เพราะมันจะหวานโดยธรรมชาติเราไม่ต้องปรุงแต่งเยอะนี่เป็นธรรมชาติที่ว่าคุณทาน
แล้ว
แล้วก็ใส่
ได้
เอามาให้ข้าวกระเทียมไทย
กระเทียมไทย
กระเทียมนี้คุณต้องเจียวจากน้ำมัน
ฉีกเป็นกลีบ
เขาต้องผัดก่อน
ในตัวไก่นี่ครับ
อ๋
เขาต้องผัดก่อนใช่ไหม
เจียวจากน้ำมันในตัวไก่
อ
ผัดก่อนในกระทะป่ะ
ไม่ผัดครับถ้าผัดมันช้าไปแล้วสมัยนี้มัน
สมัยก่อนพ่อทำ
สมัยก่อนครับ
คนจีนไงเขาจะผัดก่อน
ถ้าคุณตั๊ก
ไม่
ถ้าเป็นสมัยก่อนทำ
อันนี้เตรียมไว้จะหุงแต่แล้วผัดกระเทียมด้วยน้ำมันไก่เนี่ย
เจียวให้เรียบร้อยครับ
เจียวให้เรียบร้อย
ครับผม
แล้วก็ใส่มาระหว่างหุงข้าวเลยหรือเปล่าหรือว่าข้าว
ใส่ไว้ในหุงข้าวเลยระหว่างตวงเท่าไหร่เท่าไหร่ใส่เข้าไปเลย
โอ้โห
หม้อหุงข้าวไฟฟ้าเนี่ยนะ
ครับผม หม้อหุงข้าวแก๊สครับ ไฟฟ้าก็ได้ครับถ้าหุงน้อยๆไฟฟ้าก็ได้ครับ
นี่เป็นกิจเป็น
ครับผม
เฮ้ยไก่
ธุรกิจก็ต้องเป็นแก๊ส
ต้องเร็วครับต้อง
อร่อยมากเลย
เห็นไหมหนังกรอบหนัง
ลองทำ
ไม่หนังกรอบแล้วหนังก็ไม่แหยะ
กรอบ หนังไม่แยะ
แล้วเนื้อ
แล้วเหนียว
แล้วเ
ไก่แน่น
ไหม
นื้อมีสปริงเนื้อมีสปริง
เนื้อแน่นเนื้อแน่น
แล้วเหนียวไหม
แล้วเนื้อมันสู้ลิ้น
มันไม่เหนียวครับ
มันสู้ลิ้น
อร่อยอร่อยพี่หญิง
คน แก่รุ่นเราทานได้ครับ
อุ้ยรุ่นเราอะไรล่ะ
รุ่นเราเลย
ครับ ขอโทษคุณตั๊กเป็นน้องครับคุณตั๊กเป็นน้อง
นี่ เนื้อมันมีผ้ามัน
นี่
ครับผม
มีผ้า
ดูใครสับอะใครสับอะนะ
พี่หญิงไก่อร่อย ไก่อร่อย
นะครับ
ใครสับนะไก่เมื่อกี้
นั่นลูกน้องครับ
ลูกน้อง
ครับผม
แล้วพี่ทำอะไรบ้างอะ
โอ้แน่นจริงแล้วยังไงคะ
ผมเหรอเดี๋ยวนี้
พี่ทำอะไรบ้างจ๊ะ
ขอจุ่มหน่อย
ชักจะเริ่มเกษียณแล้วดูหลานครับ
ที่ร้านอ๋อ ดูหลาน
ดูหลานแทน
ครับก็ทำก็ดูคุณภาพของครับว่าโอเคไหมใช่ไหมฮะ
นอกจากไก่ต้มแล้วยังมีไก่
มีไก่
มีไก่
ทอดอีก
ทอด
ทอดครับมีไก่ทอดครับ
ข้าวมันไก่ทอด
จุดเด่นของร้านที่ดึงดูดคนเข้ามาเยอะๆอยู่ที่ไหนคุณปี
คือความจริงของ อาหารที่เราทำให้ดีที่สุดครับ
ของวัสดุเนาะไก่ดีข้าวด
ครับเราต้อนรับลูกค้าด้วยอัธยาศัยที่ดีของเราใช่
ี
มาคุยอย่างเงี้ยมานั่งคุยกัน
ไหมครับ นะครับเราคุยกันเองลูกค้าก็คือ
คุณลุงปีถามจริงๆ
ครับผมครับผม
แล้วซุปเนี่ยใส่ก้อนไก่ไหมไม่ใส่
ไม่ใส่เลยครับไม่มีครับนี่ธรรมชาติเลยครับ
คือไก่
ไก่ที่ต้มอยู่ในหม้อหนึ่งผมต้ม30 ตัว
ที่เราต้มกันเนี่ย ไม่มีก้อนไก่ไม่มีบีเจงไม่มีอะไรไหม
ไม่มี
บีเจงก็คือผงชูรส
ชูรส
อ๋อบีเจงบีเจงอ๋อ
ครับผม ครับผม
ก็จากนั้นเห็นไหมเวลาอาจารย์วิโรจน์จะต้องกินร้านนี้ก็ต้องโทรศัพท์ไป
อร่อย
อุ้ยคนนี้ยังอยู่เหรอเนี่ยบอกโดนซื้อตัวไปอเมริกาแล้วไงคนนี้
อยู่ครับอยู่เขาก็อยู่ไต้หวัน หลายปีครับก็กลับมาเป็นกุ๊กที่ไต้หวันครับกลับมาใหม่
แล้วกลับมาใหม่
อ๋อมินาก็
เขาอยู่กับผม20 ปีแล้วครับเกิน 20ปี
เขาจะซื้อตัวไปนะคนนี้นะแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยจะต้องโทรศัพท์ไปนะแล้วจะเสียงเขาจะรับว่าไม่ความไม่ความเนี่ยคือเสียงเขา
ครับผม ครับผม ครับผมชอบเพลงนี้ครับ
ทำไมอ่ะร้องเพลง
จะมีเพลงไงเพลงเหมยวางอ่ะเพลงเหมยวางมาก่อนแล้วก็ฮัลโหลเฮียหนึ่งตัวข้าว10
ไหมวาไหมวา
ห่อ
อาจารย์
เป็นที่
ก็มา
จัดให้
รู้กันอ๋อเปิดตรงไหนอะร้าน
เลย
ผมอยู่สาทร
อะเซนหลุย
เส้นหลุยสามไง
เซนหลุย
ไม่มันอยู่ตรงไหนอะเซนหลุย3เนี่ย
คุณตั๊ก เซน
เข้าไป
เข้าไปในซอย
หลุยสามอยู่
ในซอย
3 เลยเหรออ๋อ
สาทรฮะ ที่เลยสามชันเข้าไปหน่อยครับเดี๋ยวนี้เป็นสาทร11ครับ
ไม่
สาทร11
ครับผม
เราเดี๋ยวเส้นหลุยซอยสาม
อ๋องั้นถ้าไปปัจจุบันต้องสาทร11
ครับผม
อ๋อ
เข้าไปลึกไหมอีกทีหนึ่ง
กลางซอยเลยครับอยู่กลางซอยเลยครับ
ซ้ายขวา
อยู่ขวามือถ้าเข้ากับสาทร11นะครับ
สาทร
ก็โทรไปหาเฮีย
เข้า
อันนี้ทะลุ
แล้วก็
ได้ครับยินดีครับยินดี
วิ่งมาส่ง
ไปทุ่งมหาเมฆไปออกตอกจันไปอะไรวัดดงวัดดอนอะไรได้หมด
ครับ
ค่ะ
คุณตั๊กถ้าจะทานโทรมาเลยผมส่งให้ครับ
โอ้โหแหมขอบพระคุณมากเลยอร่อยมากเลย
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วเสน่ห์คือพอสับไก่เสร็จจะต้องโรยซีอิ๊วเพราะซีอิ๊วเนี่
เปิดกี่โมงอ่ะ
ซีอิ๊ว
อ๋อเหรอนี่ไง
ยอร่อยมากมีครั้งหนึ่ง
ครับซีอิ๊วขาวซีอิ๊ว
มีน้ำซีอิ๊วอยู่หน่อย
บอกว่าเฮียซีอิ๊วอะไรอ่ะ
ขาวครับ
ยกให้ขวดหนึ่งเลย
ยกให้เลยครับยกให้เลยครับ
ยกให้ขวด
นี่โรยป่ะ
นี่
โรยแล้วครับ
โรย
นี่คือซีอิ๊วนี่คือซีอิ๊วนี่คือซีอิ๊วเนี่ย
ต้องมีก็ต้อง
โรยซีอิ๊วขาว
เห็นไหมโอ้แต่เนื้อไก่
หยอดซีอิ๊วขาวเป็นธรรมเนียมของจีนกวางตุ้งนะครับ
ของต้งยาน
ของต้งยาน
กวางหูนาง
คนที่ฮ่องกงตับไก่เสร็จตักจำไก่ยัดติบต้องโรยซีอิ๊ว
ปากซีเยา
ไม่พูดถึงน้ำปลา
หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วย
เปิดทั้งวันเลยเนาะ
เปิดตั้งแต่บ่ายโมงครับถ้าทานกลางวันนะครับก็ไปที่ฟอร์จูนผมมีอยู่ในห้างฟอร์จูนครับ
ชั้นบี
ครับผม
ใช้ชื่อข้าวมันไก่
โอเคเบตงครับลูกชายผมดูแลอยู่แล้วก็มีร้านเบตงมีข้าวหยกมีผักน้ำให้ทาน
อยู่ตรงไหน
ฟอร์จูน
ฟอร์จูนครับฟอร์จูนครับ
รัชดาถนน
รัชดาครับผม
เอาเดี๋ยว
หัวมุมเลยรัชดาตัด
รู้แล้ว
ครับผม
ตัดเพชรบุรี
แวะไปชิมกันเดี๋ยวไอ้เปิดบ่ายโมงถึงกี่โมงอ่ะ
บ่ายโมงถึง2 ทุ่มโดยประมาณ
คุยเพลินเมืองไทย